สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันนวพรวันธมาศค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้นะคะ หรือว่าศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ จะพาไปดูในเรื่องของการปรุงอาหารให้ดินนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราติดตามกันค่ะ
ไข่แดงเลยแล้วก็
โอ้โห
มาลงไปเลย
ปลานี่ต้องระวังว่ามันจะกระเด็นเข้า
ก็ต้องระวังนิดนึงครับ
ระหว่างตอกไข่อันนี้ก็ต้องบดนะคะ
ครับ วันนี้ทำฉบับย่อแต่ถ้าทำเต็มสูตรก็จะต้องใช้ไข่ไก่เนี่ย2 แผงครึ่งจะหนักประมาณ5 กิโล
ค่ะ
แล้วก็เป็นกากน้ำตาล กากน้ำตาลก็5 กิโลเช่นเดียวกัน
กากน้ำตาลนี่มีขายทั่วไปใช่ไหมคะ
กากน้ำตาลนี่จะมีขาย ทั่วไปครับตามร้านที่เขา ขายถัง
อ๋อค่ะ
นะครับเราไปหาซื้อได้กากน้ำตาลนี่ก็ได้จาก โรงงาน ทำน้ำตาลนะครับ
จ้ะ
จะพอๆกันทั้งไข่ไก่ กับกากน้ำตาล
กากน้ำตาลที่เราใส่ลงไปนี่ก็คือ ไข่ไก่5กากน้ำตาลก็คือ
กากน้ำตาลก็5 กิโลครับไข่ไก่ 5 กิโลกากน้ำตาลก็5
5กิโลเท่ากัน
กิโล
จ้ะ
ครับแต่วันนี้ที่เห็นน้อยเพราะว่าเราทำฉบับย่อ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้แป้งข้าวหมาก2 เม็ดที่เราบดแล้ว เราก็เทใส่ลงไป แล้วก็อันนี้
ยาคู
ยาคู นะ แล้วก็เทใส่ลงไป แล้วเราก็ผสม
โอ้โหคลุกเคล้าอย่างนี้เลยนะคะ
10 วันถึง15 วันก็ใช้ได้แล้วแต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นควรจะหมัก1 เดือน
ค่ะ
ถึง3 เดือน
จ้ะ
เพื่อให้กากน้ำตาลนั้นย่อยสลายให้สุดก่อน
จ้ะ
ทีนี้ในระหว่างที่เราทำการหมักเนี่ยอย่าลืมเติมน้ำซาวข้าวหรือน้ำมะพร้าว
หรือ ค่ะ
ไปให้ครบ20 ลิตร
จ้ะ
นะครับถ้าเติมอย่างเดียวน้ำซาวข้าวอย่างเดียวก็เติมไป20 ลิตรน้ำมะพร้าวอย่างเดียวก็เติมไป20 ลิตร
จ้ะ
แต่ถ้ามีทั้ง2อย่างก็ควรใช้ทั้ง2อย่างเมื่อเราหมักได้ที่แล้ว ก็ควรจะหมัก1 เดือนถึง3 เดือนเวลาเอาไปใช้เนี่ยเราก็จะใช้ประมาณ300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ค่ะ
แล้วเอาไปฉีดลงดินฉีดในสวนมังคุดลองกอง
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผักเราก็ต้องลดอัตราส่วนลงมานิดนึงเพราะว่าผักเซลล์เขาอ่อน
จ้ะ
นี้ถ้าใช้เข้มข้นเกินไปบางทีก็อาจจะตายหนึ่งแต่ถ้าเป็นมังคุดลองกองเนี่ยใช้300ซีซีต่อน้ำ200ลิตรได้เลย
จ้ะ อ๋อ ฉีดช่วงไหนคะ
ก็เราควรจะฉีดลงดินในช่วงฤดูฝนครับช่วงฤดูฝนก็เป็นช่วงที่หลังจากเราเก็บเกี่ยวผลแล้ว
อ๋อค่ะ
พอเก็บเกี่ยวผลเสร็จเราตัดแต่งกิ่งก็ใส่ปุ๋ยหมักแห้งแล้วก็ฉีดปุ๋ยหมักน้ำทีนี้การฉีดปุ๋ยหมักน้ำลงดินเนี่ย เราควรจะฉีด ประมาณ8ครั้งในช่วงฤดูฝน
ค่ะ
นะแต่ถ้า เราฉีดเข้มข้น ก็ ฉีด4ครั้งได้
ค่ะ
ครับ ก็แต่ละครั้งจะห่างกัน เท่าไหร่ก็แล้วแต่คือในช่วงฤดูฝนเนี่ย เราควรจะฉีด8ครั้ง
อืมเพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เร่งการเจริญเติบโตของตาดอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มังคุดลองกองนั้นออกดอกติดผลดี
อืม
นี่
โอเค ค่ะแล้วนี่ก็คือฮอร์โมนไข่หมักนะคะที่คุณผู้ชมก็สามารถทำได้ค่ะหรือว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของรักบ้านเกิด .com ก็ได้เช่นกันนะคะซึ่งทางท่านอาจารย์บัณฑิตกุลพฤกษีค่ะยินดีนำข้อมูลนี้มาเผยแพร่บนเว็บไซต์ของรักบ้านเกิด .com นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันแล้วก็ทางท่านอาจารย์บัณฑิตกุลพฤกษีนะคะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ